ก็เจริญสุข ทักทายกันตอนเย็นเนาะ <laughs> อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ระวังสุขภาพกันด้วยเด้อทุกคน บรรยากาศ นี่ ดูเองคุณโยม วันนี้เชื่อม ขา ขาคล้องให้หลวงพ่อเนาะ นี่แหละผลของการเชื่อมขาคล้องแค่วันเดียวนะ ลักษณะวันเดียว ไม่ต้องมีหลายวันเลยวันเดียวแค่นั้นเอง นี่แหละ ก็เป็นทาง คอนกรีตเนาะเป็นทางคอนกรีต หน้าแล้งอ่ะ ต้นไม้เยอะทีนี้ก็ใบไม้ก็ร่วงเนาะ มีแต่ไม้โบราณ นี่ก็ต้นโพ ไม่รู้กี่ปีแล้วต้นโพ ต้นนี้ก็ ดู แต่เราคาดว่า15 ปีนะ ที่อยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าเปลือกไม้เนี่ยจะรู้ว่าชั้นเปลือกไม้เนี่ยจริงๆแล้วมันกี่ปี แต่คิดว่าน่าจะ15 ปี อย่างต่ำ เปลือกไม้มีหลายชั้น เปลือกไม้มีหลายชั้นไง ชีวิตธรรมชาติ เกื้อกูลกัน นี่ก็จะมีมด มีมดแดง มีมดเล็กๆไต่ขึ้นไป <laughs> เยอะนะ ก็จะเป็นต้นไม้แล้วก็ต้นสัก นี่ต้นสัก อันนั้นต้นรัง ต้นรัง นี่ลักษณะของต้นโพนี่ ดูรากสวยงามมากเลย เพราะว่าน่าจะอยู่15 ปีขึ้นไป ที่เราคิดว่าน่าจะ15 ปีขึ้นไปนี่ต้นโพ ดูผิวต้นโพนะ นี่แหละลักษณะต้นโพ ดูลักษณะผิวของต้นโพ ดูรากของต้นโพเนาะ ร่วงทุกวัน นี่แหละ ใบไม้ก็เหมือนสังขารคน เหมือนร่างกายวิญญาณและสังขาร นี่ ดูบรรยากาศภายนอก นกบินกับรัง ท้องฟ้าเนาะท้องฟ้าสวยงาม ขนก นกนางแอ่นใช่ไหม แต่ถ้าภาษาอีสานเขาเรียก นกนางแซว <laughs> แต่เรียกอีกอย่างหนึ่งก็กลัว <laughs> ไม่สุภาพเนาะ นี่ลักษณะ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้เขาบินไว นกนางแอ่น ไม่รู้เขาสร้างรังที่ไหน เยอะนะมีประมาณ มองดูในสายอากาศด้วยสายตาน่าจะฝูงนี้ประมาณ50 ตัวขึ้นไป นี่ก็เป็นต้น เรียกต้น แคป่าเนาะแต่ก่อนต้นเล็กๆเอง หลวงพ่อท่านปลูกไว้ มีไฟโซลาร์เซลล์ก็มีอยู่ทุกที่นะ ต้นไม้ ใบไม้กำลังร่วง อ่ะนี่แหละคือสภาพณตอนนี้ที่ใบไม้ร่วง สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ พามาชมนี่เฉยๆ บรรยากาศยามเย็น ใบไม้ร่วง บรรยากาศภายในวัดยามเย็น กวาดทุกวัน ร่วงทุกวัน <laughs> อย่างนี้แหละ นี่คือศาลาการประเรียน วัยรุ่นขับขี่รถ ไปรถมา เขามาทำไอ้นั่นเนาะ เขามาตัด ไม้ฟืนเผาถ่าน นี่แหละบรรยากาศ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เนาะ ดูบรรยากาศยามเย็นมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ทุกท่าน ลาไปพร้อมกับ ภาพ สีแดงๆของท้องฟ้า สวยงาม